โกสินทร์ ราชกรมพิสูจน์รักแท้กว่า 10 ปี ยอมเปิดหน้าภรรยาครั้งแรก เป็นดาราหนุ่มที่มีผลงานให้ได้ชมผ่านทางหน้าจออยู่ตลอด แต่ไม่ค่อยมีข่าวคราวเรื่องความรักออกมาเท่าไหร่นักสำหรับโก โกสินทร์ ราชกรม ที่ก่อนหน้านี้เคยให้สัมภาษณ์ว่ากำลังคบหาดูใจกับแฟนสาวนอกวงการ ก่อนที่ล่าสุดเจ้าตัวจะออกมาเปิดตัวแฟนสาว พร้อมข่าวดีเรื่องแต่งงาน ทั้งนี้โก โกสินทร์ได้โพสต์ภาพพรีเวดดิ้งกับแฟนสาว ลงในอินสตาแกรมเป็นการเผยโฉมให้ได้เห็นกันชัดๆ พร้อมโชว์แหวนหมั้นที่นิ้วนางข้างซ้าย พร้อมจูงมือกันเข้าสู่ประตูวิวาห์แล้ว และย้อนเล่าวีรกรรมสุดหลายใจในอดีต เขาเรียกมันว่ามีโอกาสดีกว่า ตอนนี้พอแล้วครับ ไม่หลายใจแล้ว สมัยก่อนหนักขนาดไหน หนักขนาดที่จับไม่ได้ใช่ไหม ไปต่อเรื่อยๆ คนที่2 3 4 5 ทุกคนเรียกว่าเป็นแฟนไหม ก็เรียกว่าคบกัน ถามว่าแบ่งเวลายังไง มันมีโอกาสไง คบพร้อมกันมากสุด สมัยวัยรุ่นก็10 คน ก็คนในวงการนี่แหละครับ เห็นว่าผู้หญิงคุยกันเองด้วย เขารู้ได้ยังไง ด้วยคาแรคเตอร์ดวงตาผม ผมเข้าใจไปเองว่า ผมเป็นคนตาหลายใจ มองปุ๊บตามมาแล้ว มีเสน่ห์กับเพศตรงข้าม แล้วคราวนี้พอมีโอกาสเราไม่ได้ตั้งใจที่จะต้องเข้าไปหา เขาก็น่าจะมองเราอยู่แหละ พอไปเรื่อยๆ หลังจากนั้นมันเยอะไป ลดลงดีกว่า เริ่มห่างตัดสัมพันธ์ เอาที่มั่นใจว่าจะเก็บความลับอยู่หน่อย แล้วสักพักเรื่องไม่น่าจะเกิดมันก็เกิด คือในจำนวนที่คบอยู่เนี่ย ดันไปรู้จักกันโดยบังเอิญ เขาคุยกันเอาเรื่องของแต่ละคนมาคุยกัน แล้วมารวมกัน เหมือนในสถานีรถไฟ จัดรถไฟให้มาลงสถานีนี้ คือตอนนั้นเราไม่ได้เอะใจ เพราะเชื่อมั่นว่าเราเอาอยู่ พอเข้าไปร้านอาหารนั่งสักพักเหมือนเขาจะรู้ตัวก็เดินมาเลย นั่งด้วยกัน3คน แต่เราก็เลือกตัวหลักๆไว้ก่อน ตอนนี้มาอยู่ที่แฟนปัจจุบันคบกันได้10 ปีแล้ว ใช่ครับ เกิดกลับมาคิด กลับมาดูตัวเองว่ามันเป็นการทำร้ายผู้หญิง มันเป็นการไม่ให้เกียรติเขา เราไม่เคารพสิทธิเขา เขาให้ความรักเรา เขาดูแลเรา เขาให้เกียรติ แต่ถ้าเราไปทำอย่างนี้เหมือนไม่ให้เกียรติผู้หญิง ทุกวันนี้คนปัจจุบันเราก็ดูแลเขาให้เกียรติเขา ไม่นอกลู่นอกทาง เราไปเจอกันบ้านรุ่นพี่ เขาเป็นแม่บ้านแม่เรือน ผมชอบเขาตรงนี้ครับ